สวัสดีครับ พวกเรา WezoneNT นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับดิจิมอน 03 หรือ
ดิจิมอนเทมเมอร์
ครับ
ทำไมถึงเป็นดิจิมอนที่ดีที่สุด
สำหรับคุณเต้นะ
ครับครับ
ครับ
งั้นก็มากันที่อย่างแรกกันเลย
ทำไมครับ
ก็คือการ์ดดิจิมอนภาคเนี้ยเปิดตัวมาเนี่ย มันจะเป็นแค่การเล่นเกมการ์ดของเด็กๆทั่วโลก
อ่า
ก็คือการ์ดเกมอะ รู้สึกว่าสมัยนั้นจะเป็นยูกิกำลังดังด้วยมั้ง
เกมการ์ดอะที่ว่าพวกเด็กๆเล่นกันใช่ป่ะ
อ่า
มันจะมีอุปกรณ์ที่สามารถสแกนค่าพลังได้ด้วย
อ๋อ
เออ
เออ
อันนี้จำได้อยู่
ใช่ใช่ใช่และการ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดแบบการ์ดพวกดิจิมอน ภาคจากภาคเก่าๆอ่ะพวกอากูมอนอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าอ่า
setting ของโลกเนี้ยตอนแรกก็คือประมาณว่ามันไม่มีดิจิมอนจริงๆอ่ะ
มันไม่มี
มันเป็นแค่เกมการ์ดประมาณนั้นแหละแล้วเกมการ์ดเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันอ่ะจัดไปทั่วโลกเลยเหมือนคัดเกียร์แข่ง
อ่า
World Cup อ่ะ
ใช่
ซึ่งต่อมาเนี่ยทาคาโตะทาคาโตะคือใคร
พระเอกเหรอ
เออ
พระเอกเสื้อฟ้าที่มันแว่นอยู่บนหัว
เอ
อ่า
อเสื้อฟ้าเหรอวะ ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> จำไม่ได้วะอ่ะเดี๋ยวค่อย research ดูอีกที
เออเป็นคนที่คลั่งการ์ดเกมเอามากๆเลยการ์ดเกมดิจิมอนนี่แหละ
อ่า อ่าก็เบียวนั่นแหละ
แล้ว
อ่า
ระหว่างเรียนเนี่ยมันก็ได้ออกแบบการ์ดขึ้นมาเองไง
โอเค
เออโดยดิจิมอนที่ทาคาโตะเนี่ยมันออกแบบขึ้นมาเนี่ย มีต้นแบบมาจากอากูมอน
อ๋อ
โดยเสริมจุดเด่นหลายๆอย่างเข้าไปเพื่อให้ออกมาเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งที่สุดคุณรู้ไหมครับว่ามันคือตัวอะไร
กิมอน
ถูกรู้ได้ไงวะ เออ
<laughs> ก็ดูอยู่
อ๋อ
ตอนเด็กอ่ะ
วันหนึ่งเนี่ยทาคาโตะมันได้เจอกับการ์ดประหลาดเลยเป็นการ์ดสีน้ำเงิน
เออ
แล้วมันก็เอาไปสแกนกับไอ้เครื่องสแกนค่าพลังการ์ดอ่ะ
อ่า
เออเป็นเด็กไงเป็นเด็กแบบเจอการ์ดประหลาดอุ้ยการ์ดอะไรวะลองสแกนดูแล้วกันพอสแกนปุ๊บเนี่ย
เออ อ่า
เครื่องพังเลย
พังเลย
พอเครื่องพังทาคาโตะก็ต้องไปโรงเรียนไงตอนนั้นก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็ทิ้งไว้
เออ
แต่พอทาคาโตะกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย ก็ได้พบว่าไอ้เครื่องนั้นน่ะ มันได้กลายเป็นดิจิไวท์
เฮ้
เออซึ่งดิจิไวท์ภาคเนี้ย
ย
เท่มากเลยนะ
เท่มากคือจำได้ของผมมีอยู่อันนึงแล้วก็ของพี่ชายอันนึง
เออ
แล้วตอนนั้นไปเดินห้างในโรบินสันในจังหวัดที่ผมเกิดใช่ไหม
ใช่
ก็จะแบบมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเราก็แบบคือนี่อยากได้อ่ะคือเข้าสัญญาว่าจะซื้อให้
เออ
จะเป็นคนที่งี่เง่ามากเลยถ้าแบบสัญญาเราไม่ยอมซื้อแต่บอกไม่ซื้อตอนแรกก็คือจบละ
<laughs>
<laughs> ดันสัญญาไง
แต่ไม่ซื้อให้
ไม่ซื้อให้ไปรอบโป๊กกูก็ดิ้นแม่งในห้างลั่นเลย <laughs> จนเขาต้องซื้อให้
เออ
กูก็ได้ลูกพี่ลูกน้องกูก็ได้ได้มาคนละอัน
แต่คุณนิวดิ้นเนี่ยคุณนิวเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะ
อ่าอะไรอะไรครับ
ไม่ได้นั่งดิ้นเหมือนเด็กๆนะเขาดิ้นเป็นท่าเต้นบีบอยเลยนะ
อ้าวทำไมอะ ครับ
เออเขาเป็นยังไง
จำได้ว่าห้องผมมันจะเป็นดิจิไวที่ว่าแบบ
เออ
มันเป็นลายสีทอง
เออสีทอง
เออ ของพี่ชายจะเป็นลายสีเขียวอ่า
เดี๋ยวจะ spoil มากกว่านี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อน
ต่อดีกว่า
หลังจากไอ้เครื่องนั้นกลายเป็นดิจิไวท์เนี่ย
อ่า
ไอ้ทาคาโตะก็สงสัยแล้วเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยนี่มันเป็นดิจิไวท์ใช่ดิจิไวท์หรือเปล่าวะ
เออ
เออทำไมเครื่องกูมันเปลี่ยนไปก็เลยเอาการ์ดที่คิดค้นน่ะเอามาสแกนซะ
อ่า
การ์ดที่มันวาดรูปกิลมอนไว้อะ
อ่า
เอามาสแกนกับดิจิไวท์แล้วก็จุดเด่นของดิจิไวท์อันนี้เนี่ย นอกจากมันเท่แล้วเนี่ยอย่างที่คุณนิวบอกเนี่ย
อืม
มันก็ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คือ
การสแกนการ์ดยังไงเล่า
เออ
ซึ่งเป็นภาคแรกเลยภาคอื่นไม่มีนะสแกนการ์ดแล้วมันจะมีการ์ดไงที่ใช้แบบเสริมพลังให้กับดิจิมอนได้อีกด้วย
ไม่มี ใช่ตอนเด็กก็คือแบบรู้ <laughs> ไอ้ไอ้บัตรเติมเงินอะไรวะวันทูคออะสไปเดอร์แมนอะ
อ่า
อะกับพวกการเดินมอนกูก็มาสแกนเพิ่มพลังให้ดิจิมอนกูเนี่ย
เออแล้วก็แน่นอนว่าแม้แต่การแปลงร่างเนี่ยก็ต้องสแกนการ์ดด้วย
ใช่ครับ
และในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้ กลายเป็นโด่งดังไปเลยและทำให้เกิดคำฮิตติดปากขึ้นมาคำหนึ่งว่า
ชัดเค
<laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ไงการ์ดสแลป
กาสลัส เปลี่ยนร่างสูงสุด Plug in S
ต่อไปครับการต่อสู้ของดิจิมอนครับเป็นยังไง
การต่อสู้ระหว่างดิจิมอนที่มีเทรเมอร์จะเป็นเหมือนแบบการดวลเกม
อืม
เทรเมอร์ต้องออกคำสั่งให้ดิจิมอนน่ะทำตาม
อืม
และเลือกการใช้การ์ดให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆการแพ้ชนะจึงขึ้นอยู่กับฝีมือของเทรเมอร์ด้วย
อืม อืม
เออแม่งทรมานสัตว์ที่พ่ายเฮีย
ซึ่งเราจะเห็นเนี่ยไอคนที่เล่นเกมการ์ดดิจิมอนเก่งเนี่ยก็จะทำให้ดิจิมอนคู่หูเนี่ยเก่งไปด้วย
อ่า
ซึ่งในเรื่องเนี่ยไอตัวที่ใช้ ไดนามอนมั้งไอตัวผู้หญิงอ่ะ
อ๋อก้าวห่างมา
ไอคนนั้น
เออเออเออ
มันเหมือนจะเป็นแชมป์หรือเป็นรองแชมป์ของการแข่งการ์ดเกมดิจิมอนอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันแต่จำได้ว่า
มันก็เลยเก่งไง
มันเก่งไง
แล้วมันจะมีไอตัวหนึ่งที่เป็นแชมป์ของไอ้ดิจิมอนการ์ดอ่ะ
เออตัวเขียวๆอ่ะ
ซึ่งคู่ ไม่รู้ว่ะแต่คู่หูมันเป็นคล้ายๆฮีโร่อ่ะ
จำไม่ได้ว่ะ
คล้ายๆไอ้มดแดงอ่ะ
โอ้จำไม่ได้ละ
ไอ้นั่นแหละ มันก็จะเก่งไปด้วยไงเพราะว่ามันมีพื้นฐานจากการเล่นเกมการ์ดมามันเล่นเกมการ์ดเก่งมาอยู่แล้ว
อ๋อ และการต่อสู้กับดิจิมอนตัวร้ายก็ยังสามารถใช้การ์ดเพื่อเพิ่มความได้เปรียบอีกด้วย
อืม
เพิ่มเติม ability อ่า
มันจะมีการ์ดหลายระดับเลยอย่างเช่นการ์ดเพิ่มความเร็ว
อ่า
ระดับ A ระดับ B ระดับ S อย่างเงี้ย
อ่า
การ์ดเพิ่มเกราะการ์ดเพิ่มพลังโจมตี
เออ
ซึ่งมันเป็นจุดเด่นสำคัญของภาคนี้เลยนะเว้ยภาคอื่นไม่เคยมี
อ่า ไม่เคยมี
ซึ่งหลังๆเนี่ยไอ้การ์ดพวกนี้แม่งไม่ค่อยมีผลอะไรแล้ว
อืม มันก็เนื้อเรื่องมันไปแบบสเกลมันใหญ่กว่านี้แล้วไง
สเกลมันใหญ่แล้วหลังๆเนี่ย
เออ ต่อไปครับคุณเต้
ตัวร้ายที่เท่เกินไป
เออมีด้วยเหรอวะ
มีดิจะว่าเป็นตัวร้ายเนี่ยก็ไม่เชิงสักเท่าไหร่แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาและนิสัยที่ปรากฏตัวมาในช่วงแรกๆเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คิดว่ายังไงไอ้เนี่ยมันก็คือตัวร้ายแน่ๆแหละ
อืม
ตัวอะไร
จำไม่ได้วะแต่มันก็มีทุกภาคเลยไม่ใช่ว่าไอ้พวกที่มันแบบไม่ใช่อยู่กลุ่มพวกเด็กๆที่เป็นเพก
อ่า
แต่ไอ้กลางๆเลยล่างๆเรื่องมันต้องแบบมาเข้าเรื่องเข้าร่วมอยู่แล้วมีทุกภาค
นะ เฉลยเลยก็คือนั่นก็คืออิมมอนนั่นเอง
คือ อิมมอนอิมมอนไอ้ตัวใช้ปืนเปล่าวะ
ตัวสีม่วงๆอ่ะตัวปีศาจอ่ะ
ไอ้ม่วงๆที่มันมีใส่ถุงมืออ่ะ
ตัวปีศาจอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะใครๆก็คิดว่ามันคือตัวร้ายแน่ๆดูหน้ามันดิ
เออเออ เออ หน้ามันก็
ปีศาจเลยอ่ะ
ปีศาจจะชัด
เออปรากฏตัวตอนแรกๆเนี่ยเป็นดิจิมอนที่คอยแกล้งและปั่นป่วนพวกพระเอกเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลย
อ่า
เรียกได้ว่ามันเนี่ยน่ารำคาญโคตรๆเลยในตอนนั้นอ่ะจนเนื้อเรื่องเนี่ยผ่านไปหลังจากที่อิมมอนเนี่ยได้รับพลังทำให้เขาเนี่ยได้กลายเป็นร่างสุดยอดซึ่งชื่อว่า
เบลเซมอน
อืม
อืม
เป็นหนึ่งในบาปทั้งเจ็ดของเหล่าดิจิมอนด้วย
อ่า <laughs> มันมาจากเบลเซบับปะวะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ว่าบ้าแพ่งตะกะหรือขี้เกียจวะลืมไปละหรือโลกเออช่างมันเถอะ
ซึ่งคนไม่ได้ดูละเอียดดูอะไรมากมายเนี่ยก็จะไม่รู้นะว่าเหล่าดิจิมอนเนี่ยมันก็จะมีเจ็ดบาปเหมือนกัน
เออ
จะมีเจ็ดบาปแล้วก็มีอัศวินก็คือโรยัลไนท์แต่เราจะไม่เล่าอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่เล่าอะไรทางนั้นฮะ
อ่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเบลเซมอนเนี่ยแม่งเท่มากเลย
เออ
แม่งทั้งขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
เป็นดิจิมอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ชอปเปอร์ชอปเปอร์
เออ
เออชอปเปอร์จำได้มีลูกซอง
ใช้ลูกซองเป็นอาวุธเออ
เออซึ่งตอนนั้นนะทำให้ผมแบบนึกถึงเรื่องอันเนี้ยเทอร์มินาเตอร์
อืม
ยุคที่ว่าแบบ อะไรวะพระเอกอะไอตัวพระเอกอะที่ว่า ฟันคมเป้มันผีทองเจือ
เออ เออ
เออแม่งโคตรเหมือนอะเท่จัดอะ
และในตอนนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายเต็มตัวเลย
เออ
แล้วมันก็ได้ทำการฆ่าตัวตัวหนึ่งด้วยซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงตอนนี้
อ่า เก็บไปก่อน
และในช่วงที่โลกเนี่ยถูกโจมตี
อืม
ไออิมมอนเนี่ย ก็ได้กลับมาที่โลกแล้วก็ได้พบกับ Tamer ของตัวเองอีกครั้ง
อ่า
ที่จริงเนี่ยมันเป็น ดิจิมอนแทบจะตัวแรกเลยมั้งที่เป็น
เทมมี Tamer เออ
มี Tamer แต่ว่ามันรู้สึกจะเข้าใจผิดอะไรกันแล้วก็ถูกทิ้งอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ย
อ่าอ่ามันจำได้
จำเนื้อเรื่องไม่ได้เลยฮะและทำให้ไออิมมอนเนี่ยสามารถดึงจิตใจที่ดีของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งนึงและมันน่ะก็กลายเป็นดิจิมอนตัวแรกที่สามารถแปลงร่างอีกขั้นที่เหนือกว่าร่างสุดยอดได้
อืม อืม
ร่างนี้เรียกว่า
Burst Mode Burst คือบาร์นะ
ร่างนี้คือ Burst Mode
Blast Mode ระเบิดโหมดไอ้ภาคนั้นอีกภาคหนึ่ง
Burst Mode เนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนี้
อ่าอ่า อ่า
ผมไม่แน่ใจนะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ มีร่างที่เหนือกว่าร่างสุดยอดปรากฏตัวขึ้นหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าในภาคดิจิมอน02อ่ะ
อ่า
The Movie อ่ะมันมีร่างที่เป็น Paladin Mode
อ่าพาราดิสโมนนิเทนะ
ของ Imperial Damon
อ่า
ไอ้ร่างสีขาวที่ถือดาบอ่ะใช่ไม่แน่ใจว่า The Movie อ่ะมันมาก่อนภาค3หรือภาค3มันมาก่อนไง
อืมไม่แน่ใจนะ
แต่ผมมาเคยดูภาค3ก่อนแน่ๆแหละ <laughs> ผมก็เลยคิดว่าไอเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่ มีร่างที่เหนือกว่าร่างสุดยอดปรากฏตัวขึ้นและแน่นอนว่าไอ้ดิจิมอนตัวเนี้ยมันเท่โคตรๆเพราะว่าที่มือมันจะมีปืนเพิ่มขึ้นมา
อ่า ปืนใหญ่ๆอ่ะ
เหมือนเป็นปืนเรียวกันแหละ
อ๋อนึกออกแล้วที่มันแบบ
แล้วก็มีปีกเป็นสีดำปีกปีศาจ
ปีกข้างคาวไม่ใช่ข้างคาวปีกปีศาจแล้วล่ะ
ปีกปีศาจเลยสีดำเลยโคตรเท่ตัวเท่ที่สุดก็คือ
เออ
มันเป็นดิจิมอนที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลเลยไอตัวเนี้ย
อย่างในเกมดิจิมอนคุณก็เล่นตัวนี้นี่ที่เป็นออนไลน์อ่ะ
ใช่แล้วนี่ก็คือ ดิจิมอนตัวร้ายที่เท่เกินไป
เท่เกินไป
ไปต่อกันที่ต่อไปเลยครับ
ร่างสุดยอดและ Burst Mode การแปลงร่างสุดยอดภาคนี้การแปลงร่างสุดยอดจะเป็นการรวมร่างของมนุษย์กับดิจิมอน
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นภาคแรกอีกหรือเปล่าที่มีการรวมร่างระหว่างมนุษย์กับดิจิมอน
ไม่แน่ใจแต่มันมีภาคหนึ่งที่ว่ามันไม่มีดิจิมอนเว้ยมันมีแค่สัญลักษณ์โง่
ก็นั่นมันคือภาคสี่ไง
ๆภาครถไฟอ่ะ
นั่นมันคือภาคสี่ไงภาคนี้มันมาก่อนไง
มาก่อนไง
ก็น่าจะเป็นภาคแรกแหละที่รวมร่างกับดิจิมอน
ใช่ทำให้ร่างสุดยอดส่วนใหญ่ของพวกพระเอกอ่ะจะมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ร่างที่พิเศษเหนือกว่าร่างสุดยอดมีชื่อเรียกหลายๆชื่อตามแต่ดิจิมอนของแต่ละตัวเช่นเบลเซมอนบัสโหมด
ก็คือตัวเมื่อกี้แหละ
ตัวเมื่อกี้พูดถึงเมื่อกี้
ซึ่งมันได้รับปืนไงจาก ได้รับปืนจาก Tamer ของมันนะ
จากของเล่นจากเด็กผู้หญิง จากได้จากเป็นผู้หญิงจำได้ปืนฉีดน้ำได้ของเล่นรู้ก็เอามารวมโคตรเท่
ปืนของเล่นปืนฉีดน้ำ แล้วก็รวมร่าง ก็เลยกลายเป็น Blast Mode ในตอนนั้น
บลักโหมดใช่แล้วก็ดุกมอนคิมสันโหมด แต่ว่าผมจะขอเรียกรวมๆเลยว่า Burst Mode เลยแล้วกัน
Burst Mode เนี่ยมันน่าจะถูกเรียกครั้งแรกเนี่ยก็คือภาค5 Digimon Saver
อ่า
ภาคมาซารุอ่ะเพราะว่าไอ้ดิจิมอนทั้ง ทุกตัวเลยในภาคนั้นอ่ะไอ้ร่างที่เหนือกว่าร่างสุดยอดอ่ะมันจะถูกเรียกว่า Burst Mode ทั้งหมดเลย
ไอ้ภาคนั้นคือภาคที่ผมชอบที่สุดแล้วที่ว่าเรียกลูกพี่อ่ะโคตรชอบภาคนั้นอะมันโคตร
และใน และอย่างในเกมที่ผมเล่นเองเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Burst Mode ทั้งหมดเลย
ใช่
ทำให้ไอ้ร่างที่เหนือกว่าร่างสุดยอดอ่ะมันอาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันแต่ว่า
ภาพรวม
ภาพรวมเขาจะเรียกกันว่า Burst Mode ทั้งหมด
อ่า ใช่
เอาเป็นตามนี้แล้วกัน
เพื่อคนดูจะแบบไม่ต้องสับสนหรืออะไรมากมายเท่าไหร่
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
ไอเบลเซมอนเนี่ยแปลงร่างหลังจากได้รับความรักของ Tamer ของตน
โดยการเอาปืนฉีดน้ำยื่นให้
ก็ได้รับปืนฉีดน้ำมา
โดยมี item เป็นปืนฉีดน้ำนั่นเอง
แล้วก็มีปีกสีดำราวกับจอมปีศาจ
อืม เออ ไอเทม
งอกขึ้นมา
เออ item สื่อใจก็คือปืนฉีดน้ำนั่นเอง แล้วก็พระเอกดุกมอนก็สามารถแปลงร่างได้จากการรวมกับการนี้มีปีกสีขาวเหมือนเทพเจ้าใช้อาวุธเป็น กุงเนียง
กุงเนีย
คืออะไรวะ
หอกกุงเนียไง
หอกกุงเนีย
ต่อไปเลยครับ เลโอมอนเป็นโดนัทครับ ไปต่อกันที่เนื้อเรื่องย่อเลย
เนื้อเรื่องย่อนะครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่คูรุมอน ดิจิมอนปลาไหล ดิจิมอนประหลาดดิจิมอนประหลาดได้หลุดมายังโลกมนุษย์ทาโคโตะ
ทาคาโตะ
ทาคาโตะ
ครับ
เด็กหนุ่มธรรมดาที่ชื่นชอบดิจิมอนเอามากๆวันหนึ่งอะทาโคโตะกำลังเล่นการ์ดเกมดิจิมอนกับเพื่อนอยู่
อืม อืม
ได้พบกับการ์ดประหลาดสีน้ำเงิน
อืม
เขาได้ใช้การ์ดประหลาดกับเครื่องอ่านการ์ด
อืม
ทำให้เครื่องอ่านการ์ดอะกลายเป็นดิจิไวท์
อืม
โคตรดีเลย
อืมลองดูไหมล่ะลองเอายูกิการ์ดยูกิไปสแกนดูไหม
สแกนอะไร ATM มาล่ะเพื่อเป็นเงินพุ่งออกมาเนี่ย
เออ
ATM มอน
มี Black Magician ออกมา
ก็ดีนะ
อ่า
อยากได้ Black Magician ก็ดู
อะไรวะ
Black Magician เขาเรียกว่า
แต่ไม่
Black Magician Girl
เออ
เขาอะได้ใช้ภาพวาดของดิจิมอนที่ตัวเองคิดค้นขึ้นมา
อืม
สแกนเข้าไปในดิจิไวท์ทำให้เกิดดิจิมอนทามะขึ้นมา
อืม
ระดับไข่ใช่ไหมและได้พาเขาไปพบกับดิจิมอนในฝันที่เขาคิดค้นขึ้นมา
ก็คือ
กิลมอนตาคาโต
มัน
มันและได้ต่อสู้กับดิจิมอนชั่วร้ายที่หลุดมายังโลกมนุษย์การเพิ่มพลังของดิจิมอนในภาคนี้คือต้องสแกนพลังของดิจิมอนที่กำจัดได้แต่สุดท้ายก็แพ้พลังมิตรภาพอยู่ดี
อืม
ปกติแหละ
อ่าแล้วเนื้อเรื่องก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆแหละ ตามปกติเลยไปหาดูกันเอาเองแล้วกัน
ไม่มีอะไรมากถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำให้แล้วกัน
เออ เออ ลากันไปเท่านี้เลย
ครับ